อันที่สามก็คือข้าวที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ อันนี้อาจจะเป็นประเด็นสำคัญมาก
อืม
อืม
เพราะในสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยจะมีในพืช
ค่ะ
ครับ
เยอะมากนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่มีในข้าวอย่างเดียว ในพืชสมุนไพรในในผักก็มีเยอะ แต่
ค่ะ
อืม
ว่าข้าวจะมีองค์ประกอบของสารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
ที่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
เราก็ไปคุยกับนักโภชนาการว่าอะไรคือปัญหาของเขา
ค่ะ ค่ะ
ที่ข้าวเนี่ยมันแก้ได้
อืม
ค่ะ
อันแรกก็คือโรคโลหิตจาง
อ
อ๋
ื
มี
อ
ม
คนที่เป็นโรคโลหิตจางถึง สิบสาม ล้านคน สิบสี่ ล้านคนใน
ในประเทศ
ค่ะ
ประเทศนะครับ
นะ
นี้ไอ้ธาตุอาหารธาตุเหล็กเนี่ย
ครับ
เมื่อเราย้อมสีดูวันนี้เราก็จะเห็นว่ามันอยู่ที่จมูก
ค่ะ
หรือว่าอยู่ที่ลูกอ่อนมันเอง
จมูกข้าว ค่ะ
อ๋อ
แล้วถัดออกมาก็จะเป็นอยู่ที่ตรงรำ
ค่ะ
แล้วที่น้อยที่สุดก็คืออยู่ในเนื้อแป้งที่เรา
แป้ง
ขัดมาทานกันทุกวันนะครับ
อืม
เออคือเราจะพูดเหล็กอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ
มันก็
อา
มีสังกะสีมาก
ค่ะ
อยู่ในนั้น แล้วก็แคลเซียมฟอสฟอรัสก็สูงตามกันไป
ค่ะ
อืม
คำถามของเขาต่อมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลเบาหวาน
เบา
เพราะคนสมัยโบราณเนี่ยไม่ได้เป็นเบาหวาน
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะคนสมัยโบราณกินข้าวกล้อง
เหรอครับ
ถูกบังคับให้กินข้าวกล้องเพราะว่าเขา
อืม ถูกบังคับให้เขาก็
อืม
สีข้าวไม่ได้นะ
ค่ะ
อืม
ครับเขาใช้ข้าวตำ เขาใช้โคกกระเดื่องตำตำออกมาแล้วมันก็ยังเขาเรียกว่าข้าวซ้อมมือ
ครับ ใช่ไหมครับ
ยังไงก็มีรำอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนสมัยก่อนทานให้ทานข้าว
อืม
สี่ร้อย กรัม ห้าร้อย กรัมก็ไม่อ้วน
อืม
เพราะว่าไอ้รำข้าวที่อยู่มันมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นเยื่อใยอาหาร
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
เยอะนะครับ
อืม
แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งช่วยลดการดูดซึม
อืม
ทั้งสองเนี่ยจะช่วยลดการดูดซึมไขมันต่างๆ คนสมัยก่อนนี่กินข้าวมีเนื้อสัตว์มีอะไร
อืม
ค่ะ
มีผักแล้วก็มีข้าวกล้อง เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เขาไม่เป็นโรคหัวใจเขาไม่เป็นโรคอ้วนเพราะว่าเขา
เบาหวานไม่เป็นอะไรเลย
ทำงานเยอะ
อืม
ที่
อืม
อืม
จริงแล้วถ้าพูดถึงตั้งแต่จุลธาตุแป้ง
ครับ
แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยสามอย่างเนี่ยประกอบกัน
ค่ะ
ในสมุนไพรจะไม่อย่างนั้นใช่ไหมก็จะมี
อืม
อ๋อ
หนักไปด้านใดด้านหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
เพราะนะเพราะว่าพืชข้าวเนี่ยถูกมนุษย์บริโภคมานาน
อ๋อแล้วก็ทุก
อืม
แล้วก็
มื้อด้วย
พิษเพิษต่างๆไม่มีไม่มีอะไรที่มากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะไม่มีอะไรที่น้อยเกินไป
อาจารย์ก็เลยจับมันมารวมอยู่ในข้าวเลยทั้งสาม
อยู่ในข้าว
อ่าใช่
อย่าง
แล้วทำไมต้องเอาคุณค่าคุณประโยชน์เนี่ยใส่ลงไปในข้าวที่เรากินทุกมื้อทุกมื้อเนี่ยครับ
เพราะ
อืม
ทำไมครับ
ว่าคนทานข้าวเยอะวันๆเราทานข้าว สองร้อย กรัมข้าวแห้ง
ครับ
สามร้อย บางคนก็ สี่ร้อย บางคนก็ ห้าร้อย กรัม เพราะฉะนั้นถ้าเราได้จุลธาตุพร้อมกันไปได้ antioxidant พร้อมไป
ก็ไม่ต้องทานอาหารเสริมอะไร
มันก็ดีใช่ไหม แล้วจริงๆถ้าเรามองอีกมุมนะว่าข้าวเป็นสินค้าที่เกษตรกรผลิตมัน
ปัจจัยหลักอ่า
ค่ะ
ก็เป็นรายได้ที่เขาได้มันจะทำไงให้เกษตรกรปลูกข้าวให้มีรายได้มากขึ้นก็คือ
อ๋อ
ค่ะ
ข้าวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการมาก
ครับ
ค่ะ
ก็จะให้ราคาสูงนักอุตสาหกรรม
อืม
อ๋อ
ต้องการมาก ก็จะให้ราคาสูง
ครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้าวที่มีคุณสมบัติพิเศษเหล่านี้ที่ได้ดูแล้วว่าผู้บริโภคต้องการ
ครับ
ค่ะ
นักอุตสาหการต้องการเพราะจะสามารถจะสร้างสินค้าที่ดีๆ
ครับ อืม
กว่าเดิมได้เขาก็จะให้ราคากับกับเกษตรกรซึ่งเป็น
ค่ะ
อ๋อ
รากหญ้าของเรา
เกษตรกรก็รวยขึ้น
อืม
ก็จะมีรายได้มากขึ้น
มีรายได้มากขึ้น
อืม
มีวิธีพิสูจน์ไหมครับว่าข้าวกล้องที่เราวิจัยพัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ยสามารถนำไปพิสูจน์ว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงๆนะมัน
อืม
มีโภชนาการอืม
สามารถ ลดน้ำตาลในเลือดได้จริงๆสามารถเอ่อทำให้ไม่เป็นโลหิตจางได้
เออเนี่ยคำถาม
อืม
ใช่ไหมครับ
นี้ดีวิธีพิสูจน์มันเป็นวิทยาศาสตร์
ครับ
ค่ะ
เราก็ทำงานร่วมกับทางสถาบันวิจัยโภชนาการกับโรงพยาบาลเรา
อืม
ค่ะ
ก็มีกลุ่มคนไข้ทางคุณหมอก็หากลุ่มคนไข้ที่เป็นกับไม่เป็นนะครับมา
ค่ะ
อ๋อ
เปรียบเทียบกับข้าวที่เขาบริโภคปกติที่
อืม
ครับ
ไม่มีธาตุอาหาร
อืม
ค่ะ
มากนักกับข้าวที่ปรับปรุงแล้วแล้วก็มาเปรียบ
อ๋อ
ค่ะ
เทียบ
คนที่ทำการพิสูจน์เรื่องนี้คือคือหน่วยงานไหนครับ
คือทางสถาบันวิจัยโภชนาการ
ค่ะ
ที่บอลเบาหวานเนี่ยก็ทางโรงพยาบาลรามาธิบดี
เรื่องเบาหวาน
ดรอภิชาตินะคะได้ให้ความกระจ่างในเรื่องประโยชน์ของการค้นหาพันธุ์ข้าวกล้องที่ดีแล้ว ถึงตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องแลบเพื่อทดสอบสารอาหารที่อยู่ในข้าวกล้องค่ะว่าสารอาหารเหล่านี้จะมีส่วนช่วยป้องกันโรคได้มากขนาดไหนค่ะ
ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
และตอนนี้นะคะวีกับพี่นัทก็มาอยู่ที่สถาบันวิจัยโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาค่ะ
ครับผมตอนนี้เราก็ได้พันธุ์ข้าวที่ดีจากศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวแล้วนะครับผมซึ่งข้าวพันธุ์เหล่านั้นน่ะก็จะถูกส่งต่อมาที่นี่นะครับเพื่อวิจัยว่ามีสารอาหารอะไรอยู่บ้างครับ
โอเคงั้นเราเข้าไปดูข้างในเลยพี่นัท
ครับผมครับดูเลยครับตอนนี้เราสองคนนะครับอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัชนีคงคาจุยชัยครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดรครับ
ดรค่ะ
ครับผมขออนุญาตเรียกอาจารย์แล้วกันนะครับผม
ค่ะ
อืม
ก่อนอื่นนะครับขอคำถามแรกเลยอยากรู้ว่าสถาบันวิจัยโภชนาการที่เนี่ยทำอะไรบ้างครับ
อือฮึ เออทางสถาบันเราจริงๆแล้วเราทำงานค่อนข้างที่จะครบวงจรนะนะคะแต่ตอนนี้เรามีโครงการที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่นะคะโดยเฉพาะ
อืม ครับ อืม อืม
ค่ะ
วิทยาเขตกำแพงแสน
ครับ
ในเรื่องของการศึกษาพันธุ์ข้าว
สาพันธุ์ข้าวครับ
ค่ะให้มีทางด้านคุณค่าทางด้านโภชนาการสูง
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งเราจะเอาพันธุ์ข้าวมาจากมหาวิทยาลัยเกษตร
อืม ครับผม
ค่ะ
นะฮะและที่นี่ก็มีหน้าที่ที่จะวิเคราะห์คุณค่าของสารอาหารในข้าวชนิดนั้นๆนะฮะว่า
อืม อ๋อ
อืม
มีอะไรมากน้อยขนาดไหน
ครับ
และสายพันธุ์ไหนที่เด่น
ค่ะ
ครับแล้วที่นี่
ทีนี้วิอยากอืมค่ะ
มีพันธุ์ข้าวอะไรบ้างครับ
กลุ่มแรกก็คือข้าวที่เป็นพันธุ์สีขาวที่เราได้ก็คือข้าวพันธุ์สีเหล็ก ทำไมชื่อสีเหล็ก
อืม
เพราะว่ามีธาตุเหล็ก
ใช่ อ๋อครับ
อ่า
อืมกล้อง
ผม
แล้วพวกโลหิตจางธาตุเหล็กต่ำ พวกนี้
อืม
พวกเราไม่ค่อยเป็น แต่คนชนบทเนี่ยเป็นนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เขาขาดประเภทเนื้อสัตว์
อืม
ตัวลักษณะเด่นของสีเหล็กคือถ้าเป็นข้าวขัดเขาจะมีธาตุเหล็กค่อนข้างที่จะดี
ครับ
และดูดซึมได้สูง
อืม ครับ
ค่ะ
ดูดซึมได้สูงเราก็มีการทดสอบแล้ว ดูดซึมก็คือก่อนที่จะไปคนเราก็มีการทดสอบในเซลล์
ครับ ครับ
ทำการวิเคราะห์เบื้องต้นก่อน เพราะว่าพันธุ์ข้าวมันเยอะนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็ดูซิว่าเซลล์ absorb ดูดซึมไปได้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
พอเราเห็นว่าดูดซึมได้เยอะแล้วก็คัดพันธุ์นี้มา
อืม
แล้วก็ไปส่ง
อ๋อ
อืม
ต่อ
ครับ
ทำใน metabolic study ก็คือทำในคน
ครับ
ตอนแรกเราก็เอาอาสาสมัครมาก่อน
อืม
ให้เขากินข้าวนี่ไปประมาณสักสามเดือนแล้วก็เจาะเลือดดู
อ๋อ
แล้วดูซิว่าเขามีการดูดซึมธาตุเหล็กไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ เราก็พบว่าดูดซึมได้
อ๋อ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ข้าวอื่นเนี่ยน้อยแทบจะไม่มีเลย แต่ข้าวสินเหล็กนี่ถ้าเป็นถ้าจะไปให้อีกอันนึงคือคุณสมบัติที่ดีก็คือมีดัชนีน้ำตาลอยู่ปานกลางประมาณ ห้าสิบห้า
ครับ
นะคะ
อืม
ครับ
ปกติแล้วดัชนีน้ำตาลในข้าวนี่จะสูงมาก
อืม ค่ะ
ประมาณ เก้าสิบ
อ๋อ
ก็มี แปดสิบ ก็มี เพราะฉะนั้นผู้ป่วย
อืม
ครับ
เบาหวานก็จะทานข้าวได้น้อย เขา
อ๋อ
ค่ะ
พยายามที่จะต้องไปทานอย่างอื่นวุ้นส่งวุ้นเส้นอะไรบ้าง
อ๋อ
แต่เราทำไงให้ผู้ป่วยเบาหวานทานข้าวแบบมีความสุข
อ๋อครับ
ก็คือข้าวที่เป็นข้าวกล้องของข้าวสีเหล็ก
อืม ครับ
ข้าวขัดเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคโลหิตจางเนื่องจากมี
ค่ะ
อ๋อ
ธาตุเหล็กและดูดซึมได้ดีข้าว
อ๋อครับผม
อืม
กล้องเหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน
ข้าวกล้อง
อีกอันนึงก็เป็นข้าวสีดำที่ไรซ์เบอร์รี่ก็คือข้าวสีม่วงนั่นนะฮะสีม่วง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เข้ม พวกนี้เป็นคุณสมบัติคือมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณสมบัติแต่ละอย่างเขาก็จะดีไปคนละแบบ
อื
นะฮะ เพราะว่าสารต้านอนุมูลอิสระสูงก็จะมีข้อดีคือในการป้องกัน
ม
ครับ
โรคมะเร็งได้ การเกิดอนุมูลอิสระเกิดขึ้นใน
ครับ
ค่ะ
ร่างกายเนี่ย ถ้าเรายังเด็กอยู่ร่างกายเนี่ยมีกลไกที่จะขัดขวางเขาได้คือเรา
อืม
อืม
สามารถสร้างได้เองภายในร่างกายแต่เมื่อ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ไหร่ก็ตามที่เรามีอายุเพิ่มขึ้น
มากขึ้น
อ๋อ
กลไกพวกนี้มันก็จะลดลงแต่ถ้า
ครับ
ค่ะ
เราไม่มีไอ้พวกนี้ฝากแบงค์ไว้เหมือนเรามีเงิน เราไม่มีเงินฝากแบงค์ไว้เลยพอแก่ตัวแล้วปั๊บเราก็ลำบากอันนี้ก็เหมือนกัน
อืมโดยการโดยการแค่ทานข้าวเนี่ยเหรอครับ
ค่ะ แล้วเขาก็จะเก็บ
ทาน
อืม
ไว้แล้วก็
ต้องจำเป็นต้องเป็นข้าวกล้องหรือเปล่าครับ
เอ่อถ้าเป็นข้าวกล้องได้ยิ่งดี เพราะว่าการที่ทานข้าวขัดก็คือคุณขัดออกหมดทุกอย่าง
อ๋อครับ
และสิ่งที่ดีก็
อาใช่ๆ
อืม
จะเหลือไปที่หมู ถูกไหมคะ
<chuckles> เป็นเป็นรำ
เป็นรำอืม
อ่าเป็นรำในรูปของรำเรากินเพื่อป้องกัน
อยู่ที่อืม
เราอย่าไปพอมันเป็นแล้วไปป้องไปกิน มันก็ไม่
มันก็ไม่ได้
อ๋อ
ได้ผลเท่าไหร่นะคะ
มันจะไม่ทัน
ค่ะ
ไม่ทานค่ะเราก็เสียเงินเข้าโรงพยาบาล
อืม
เสียเงินให้หมอ
ใช่
อืม
ไป
อา
อาจารย์คะ สรุปแล้วเนี่ย สารอาหารที่อยู่ในข้าวกล้องที่เราจะรับประทานให้มีประโยชน์กับร่างกายนี่มีอะไรบ้างคะอาจารย์
คือจริงๆแล้วสารในข้าวกล้องมีเยอะมากนะฮะ
ค่ะ
ครับ
วิตามินก็อุดมไปด้วยวิตามิน
ค่ะ
ครับ
นะสารต้านอนุมูลอิสระที่เราได้ยินกันบ่อยๆมากเลย
ค่ะ
ไม่ว่าในเครื่องสำอางไม่ว่าอะไรก็จะพูดถึงอันนี้ในข้าว
ครับ
ค่ะ
เราก็มีค่ะนะ
ครับ
ค่ะ
เช่นสารพวกวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง พวกนี้ก็มีเยอะโฟเลตอะไร
ค่ะ
อืม
นี้ก็เราก็มีเยอะนะฮะนอกจากนี้แล้วสารในในพวกที่เป็นใยอาหารก็มีเยอะนะฮะ
ค่ะ
อืม
ในข้าวกล้องเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณสมบัติที่ดีของเขาอันหนึ่งก็คือบางสายพันธุ์สามารถที่จะแนะนำให้ผู้ป่วยเบาหวานทานได้นะฮะเพราะ
ค่ะ อืม อืม
อ๋อ
พวกนี้จะมีใยอาหารค่อนข้างที่จะสูง แต่ลักษณะที่พวกเราไม่ยอมทานข้าวกล้องเพราะว่ามันสากลิ้นแล้วมันแข็งมันไม่
ค่ะ มัน
ใช่ครับ
อร่อยกระด้างคนก็เลยปฏิเสธ
กระด้าง ค่ะ
ครับใช่
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วถ้าสมมุติเป็นข้าวสีดำเป็นข้าวกล้องสีดำยิ่งดำมากเท่าไหร่สีเข้มมากเท่าไหร่ก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็น
อย่างอย่างตอนนี้ที่เขาขายในท้องตลาดคือข้าวหอมนิลก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระเหมือนกันใช่ไหมครับ
ห้ามมีแต่ว่าก็มีอาจจะมีแตกต่างกันไปแล้วแต่สายพันธุ์
ครับ
ค่ะ
แล้วแต่สายพันธุ์ว่าสายพันธุ์ไหนมีมากมีน้อยก็แค่นั้นเอง
อ๋อ แล้วสารอาหารที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับมันมีวิธีทดสอบหรือเปล่าครับ
มีค่ะเรามีเรามีพร้อมนะคะแล้วก็เราสามารถทดสอบได้ว่ามันมีปริมาณเท่าไหร่จากที่
ครับ ครับ
อืม
เรากินเข้าไปเรื่อยเข้าไปเนี่ยเราไม่รู้
อืมครับ
นะคะว่าอันนี้มีมากน้อยเราแค่แต่เดาอ๋ออันนี้เปรี้ยวน่าจะ
อืม
ครับผม
มีวิตามินซีสูงอะไรประมาณนั้นไม่ใช่เราก็มีเครื่องมือทางด้านวิทยาศาสตร์ที่จะทดสอบให้เห็นว่าอ๋อมีปริมาณเท่านี้จริง
อืม ครับ อ๋อ ครับผมอยากเห็นแล้ว
งั้นเราไปเลยนะ
ครับผม
ๆค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
ไปดูเลยครับ